ถ้าพูดถึงประกัน สมัยก่อนเราจะวิ่งหนีเลยใช่ไหมคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วค่ะ ข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีทำให้เราเข้าใจเรื่องของการประกันมากขึ้น และมีหลายๆคนที่เริ่มจะวางแผนว่าเราจะซื้อประกันอะไรดี สำหรับวันนี้นะคะ แหวนนำข้อมูลดีๆนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมาเตรียมความพร้อมก่อนที่จะซื้อประกันค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับตัวเพื่อนๆเองนั่นเองนะคะ ข้อแรกนะคะ เราจะต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองก่อนค่ะ ความเสี่ยงของตัวเราหมายถึงว่าเราอายุเท่าไหร่ เพศอะไร มีความเสี่ยงเป็นโรคไหม อะไรประมาณนี้นะคะ และข้อสองนะคะ เราจะต้องเข้าใจแบบประกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง และประเภทของมันมีอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้นะคะ แหวนจะขอแบ่งประกันออกเป็นสี่ประเภทหลักเพื่อให้เข้าใจง่ายค่ะ ประกันประเภทที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของการป้องกันชีวิตค่ะ หมายความว่าเราทำประกันตัวนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงในกรณีที่เราเสียชีวิต และทำให้คนข้างหลังของเราสามารถอยู่ต่อไปได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ จะเป็นเรื่องของการประกันสุขภาพและโรคร้ายแรง ประกันสุขภาพจะทำหน้าที่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เราเมื่อเราเป็นโรคนะคะ แต่ประกันโรคร้ายแรงจะทำหน้าที่เป็นเงินก้อนให้เราเมื่อเราตรวจเจอโรคร้ายแรง เนื่องจากว่าการเป็นโรคร้ายแรงอะค่ะ ทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ ณ วันที่เรารักษารวมถึงหลังจากรักษาหายแล้ว เราก็จะต้องฟื้นฟูร่างกาย เงินก้อนของประกันโรคร้ายแรงจะทำให้เราสามารถอยู่ได้แบบสบายค่ะ ประกันประเภทที่สามนะคะ เป็นเรื่องของการทุพพลภาพ หลายๆคนมองข้ามเรื่องของทุพพลภาพไป การทุพพลภาพจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไร หรือว่าทำงานได้แล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ การที่คุณมีการประเมินเรื่องของประกันทุพพลภาพไว้ ก็เพื่อจะเป็นเงินก้อนให้เราหากเกิดเหตุไม่คาดฝันกับเราในเรื่องของทุพพลภาพ เงินก้อนนี้จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ต่อได้โดยที่ไม่เป็นภาระของคนอื่นนั่นเองค่ะ และประเภทที่สี่คือเรื่องของประกันที่นอกเหนือจากตัวเรา ก็คือเรื่องของประกันอสังหาและวินาศภัย ณ ที่นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประกันบ้าน ประกันรถ ประกันอัคคีภัย ประกันน้ำท่วม อันนี้จะเป็นเรื่องของประกันอสังหาที่ไม่ใช่ตัวเรานะคะ ข้อสามนะคะ ก็หลังจากที่เรารู้ประเภทของประกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะต้องมาประเมินมูลค่าของตัวเองค่ะ ว่าค่าตัวของเราเนี่ยมีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัว อันนี้อาจจะต้องประเมินคุณค่าของตัวเองเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ซื้อประกันในทุนประกันที่เหมาะสมกับคุณค่าของตัวเรานั่นเองค่ะ และข้อสี่สำคัญมากๆ คือเราจะต้องหมั่นทบทวนประกันของเราตลอดนะคะ ไม่ได้หมายความว่าการซื้อประกันครั้งนี้จะเป็นการซื้อครั้งสุดท้ายนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดเทียบกันนะ จากวันนี้กับเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว ทุกๆอย่างมันเปลี่ยนไป เราควรจะมีการทบทวนประกันของเราอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างน้อยก็ปีละหนึ่งครั้งค่ะ สำหรับการวางแผนประกันนะคะ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าหลายๆคนได้อ่านเรื่องของการเงิน หรือว่าการวางแผนการเงินเนี่ย จะรู้จักพีระมิดทางการเงินอยู่แล้วนะคะ พีระมิดทางการเงินก็คือการที่เราสร้างพีระมิดของตัวเองมา เพื่อให้การเงินของเรามั่นคง การที่มันจะมั่นคงได้ฐานพีระมิดจะต้องแข็งแรง ซึ่งฐานพีระมิดจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันมากที่สุดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครตระหนักแล้วนะวันนี้ ลองกลับไปวางแผนประกัน หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะทำให้การเงินของคุณนะคะ มีความมั่นคงและมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ